สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงสรุปภาพตลาด TFEX รอบวัน และปรับกลยุทธ์เทรด Night Session กันนะครับ วันนี้ก็มาพบกัน กับช่วงนับ TFEX Weekly Talk เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมา พูดคุยกันเกี่ยวกับนับกลยุทธ์การลงทุนสำหรับ สัปดาห์นี้นะครับ แต่เดี๋ยววันนี้เรามาสรุปภาพตลาด TFEX รอบวันกันหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับวันนี้นะครับ SET Index ตอนนี้ก็ลบไป 17 จุดหรือ 1% นะครับ หลุด 1,700 แล้วนะครับ อยู่ที่ 1,696 จุดครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย SET 50 เนี่ยนะครับ อยู่ที่ 1,000 กับอีก 20 จุด ลงมาถึง 15 จุดเลยนะครับ หรือ 1.47% ฟิวเจอร์นี่ดูเหมือนจะแรงขายเยอะนะครับ ลงมาอยู่ที่ 1,015 จุดนะครับ ลบไป 17 จุดหรือ 1.66% ปรับฐานกัน แรงทีเดียวนะครับ แล้วก็แรงกว่าเพื่อนบ้านในเอเชียด้วย แม้ว่าล่าสุดเนี่ยนะครับ ตัวดาวโจนส์ฟิวเจอร์จะบวกอยู่ 182 จุด หรือว่า 0.54% ก็ตาม ตลาดหุ้นต่างประเทศนี่ก็มาในแดนลบนะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้แรงเท่าไทยนะอย่างญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ ก็ปิดตลาดไปแล้วนะครับ ลบไป 211 จุดหรือ 0.78% ฮั่งเซ็งฮ่องกงลบไป 157 จุดหรือ 0.65% นะครับ ฟิลิปปินส์ลบไป 0.63% แล้วก็ อินโดนีเซียบวกไปเล็กน้อย 0.15% นะเราเห็นได้ว่าตั้งแต่ตอนกลางวันเนี่ยนะครับ ตัว SET 50 ก็เริ่มพักตัวมาแถวบริเวณ 1,025 จุดก่อนที่ฟิวเจอร์นี่ก็ถอยมาตั้งหลักตรงบริเวณ 1,020 แต่ก็เอาไม่อยู่นะครับ ยังถอยต่อในช่วงบ่ายนี้นะครับ แล้วแรงกดดันเนี่ยมาจากหุ้นกลุ่มไหนบ้างเดี๋ยวมาดูกันนะครับ หลักๆเนี่ยนะครับ ถือว่าที่กระทบเยอะเลยนะฮะก็แน่นอนเป็นหุ้นกลุ่มสื่อสารวันนี้นะครับ Advance นะครับ True DTAC เนี่ยโดยเฉพาะคู่ True DTAC เนี่ยที่ต้องบอกว่า แรงขายเยอะนะครับ ดูเหมือนจะขึ้นแรงในวันศุกร์แต่ว่าพอมา ชั่วโมงนี้เนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลยนะครับ เป็นหนังคนละม้วนเลย True นี่ลงไปถึง 10% นะครับ หรือลบไปกว่า 60 สตางค์เลยนะฮะ ส่วน DTAC เนี่ยก็ลบมาใกล้เคียงกันนะครับ DTAC เนี่ยลบไป 7% จริงๆเนี่ย True DTAC เนี่ยจะมีราคา Tender Offer กันอยู่นะครับ แต่ว่าเนื่องจากวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยตัว True เทรดเป็นพรีเมียมนะครับ ก็คือเทรดเป็น คือนำ DTAC ขึ้นไปทั้งที่ ถ้าอิงราคาแปลงเป็นหุ้นใหม่แล้วเนี่ยนะครับ True จะแพงกว่า วันนี้ก็เลยโดนขายหนักกว่านั่นเอง นะครับ ครับแล้วก็แน่นอนนะครับ ผมอยากจะให้ไฮไลท์สำคัญเนี่ยอยู่ที่ Fund Flow แหละ อย่างที่พาดหัวไว้ว่าจะอยู่หรือไป เดี๋ยวคงต้องจับตาดูนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูหุ้นที่ช่วยตลาดนิดหนึ่งครับ ก็จะมีตัวของ CPALL นะครับ วันนี้ช่วยตลาดไว้นะครับบวกไปเกือบ 2% Home Pro บวกไปเกือบ 2% จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับ CPALL กับ Home Pro ที่ช่วยดัชนีเอาไว้ แต่ว่าสำหรับ JTS เนี่ยวันนี้บวกไปถึงเกือบ 40 บาทหรือ 14%เลยนะครับ ก็หนุนดัชนีไปประมาณ 2 จุด แต่แน่นอนนะครับ JTS ไม่ได้อยู่ใน SET 50 นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ มีการถูกคัดเลือกเข้าไปที่นะครับ FTSE Small Cap ด้วยนี่ก็อาจจะเป็นปัจจัยที่นักลงทุนเข้ามาเก็งกำไรกันแต่แนะนำนะครับว่า พยายาม ระมัดระวังมากๆเลยสำหรับตัวหุ้นตัวนี้นะครับ ถ้า ไม่มีถ้ารับความเสี่ยงได้น้อยนะครับ หรือว่าไม่มากพอเนี่ยก็หลีกเลี่ยงไปก่อนดีกว่านะครับ ครับเรามา ดูนะครับสำหรับ Presentation นะครับไฮไลท์สัปดาห์นี้นะครับสำหรับ TFEX Weekly Talk นะครับ ครับก็มาเริ่มกันเลยนะฮะไฮไลท์สัปดาห์นี้ นะครับ หนึ่งในต้องจับตารายงาน ไตรมาส 4 GDP growth ของไทยนะครับ ก็ตัวเลขคาดการณ์เนี่ยอยู่ที่ 0.9% นะครับ ต้องตามดูนะฮะว่า จะออกมาเป็นไปตามคาดไหมแต่แน่นอนการระบาดของโควิดเนี่ยค่อนข้างรุนแรงนะฮะต้องติดตามให้ดี แล้วส่วน2นะครับสถานการณ์สาระในรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะครับ เพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้ก็ ยังคงค่อนข้างตึงเครียดนะครับ เพราะว่ามีความกังวลต่อการ sanction รัสเซียของชาติตะวันตก รวมทั้งสหรัฐด้วยนะครับ หากโจมตียูเครนซึ่งก็เป็นปัจจัยเสี่ยงเชิงบวกต่อราคาสินค้าโภคภัณฑ์น้ำมันแก๊สธรรมชาติทองคำเดี๋ยวเรามี ภาพให้ดูนะครับแล้วก็เป็นความเสี่ยงเชิงลบต่อเศรษฐกิจยุโรปรัสเซีย นะครับ แต่ผลกระทบของไทยเนี่ยคาดว่าจะ แน่นอนเรื่องราคาน้ำมันเนี่ยนะครับแล้วก็ เป็นลบต่อหุ้นกลุ่มท่องเที่ยวสายการบินและโรงแรมนั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของ earning result นะครับผลประกอบการเนี่ยก็จับตางบการเงินทั่วโลกเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวใหญ่อย่างหุ้นอาลีบาบากรุ๊ปนะครับโมเดนานะครับตัวเดล นะครับ eBay นี่ก็เป็นต้นนะครับ ส่วนของไทยเนี่ยก็มีหุ้นใหญ่จำนวนมากทยอยประกาศงบนะครับ ไม่ว่าจะเป็น CPN CPALL Synnex บ้านปู Com7 นะครับ IVL นี่ IVL โดนหนักเหมือนกันนะครับแรงเทขายวันนี้ IVL นี่ร่วงไปกว่า 7%นะครับ แล้วก็ศุภาลัยนะครับ CPF LH OSP Mint นะครับ True สวัสดิ์นะครับนี่ก็จะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับที่จะมีการประกาศออกมารวมทั้งทิศทาง Fund Flow ด้วย ต่างชาตินี่ขายออกมาเป็นครั้งแรกในเดือนนี้นะครับ เมื่อวันศุกร์หรือต้องจับตาว่าจะ ยังขายต่อเนื่องหรือเปล่า นะครับตรงนี้เพราะถือว่าเป็นจุดที่ต้องระวังเลย นะเพราะถ้ายังขาย แล้วก็ยังมีการขายฟิวเจอร์ด้วยเนี่ยคิดว่าน่าจะกระทบ เยอะเหมือนกันนะครับ ครับมาดูนะฮะ มาดูในประเด็นรัสเซียกันหน่อยนะครับสำหรับรัสเซียเนี่ยนะครับก็ผลิตน้ำมันนะครับ 10.5 ล้านบาร์เรลต่อปี รองจาก สหรัฐแล้วก็ซาอุดิอาระเบียนะครับอันนี้เราเห็นได้ว่า เยอะนะครับแล้วก็ เป็นสัดส่วนที่สำคัญทีเดียวสำหรับ รัสเซีย นะครับถ้าเราดูจาก ด้านขวามือเนี่ยนะครับ สัดส่วนของรัสเซียนี่ถือว่า กินเยอะนะฮะแล้วก็ น่าจะกระทบ ถ้าเกิดสงครามนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจาก EIA มาดูต่อนะฮะในรูปถัดไปเนี่ยก็จะเป็นตัวของ การผลิตก๊าซเนี่ยท่อส่งก๊าซใหญ่ๆเนี่ยนะครับที่วิ่งจากทาง รัสเซียออกไปที่นับยุโรปเนี่ย เป็นเส้นทางสำคัญเลยนะฮะ โดยเฉพาะเยอรมนีเนี่ยถือว่าพึ่งพารัสเซียค่อนข้างเยอะแต่ถ้าได้รับผลกระทบเนี่ยแน่นอนราคาก๊าซเนี่ยมันก็จะ พุ่งขึ้นอย่างมากเลย นะครับ สัดส่วนที่รัสเซียเนี่ยส่งออกไปเนี่ยนะครับก็มีทั้งเยอรมันรัสเซียเนี่ยเยอะนะครับ หลักๆเนี่ยจะไปยุโรปนะครับไม่ว่าจะเป็นเยอรมนี 16% อิตาลี 12% แล้วก็รัสเซียขอโทษนะครับฝรั่งเศส 8% นะครับนี่จากรูป นะวิกฤตต่อสินค้าโภคภัณฑ์นะครับแน่นอนมีผลชัดเจนมากสุดในบรรดาสินทรัพย์เสี่ยงแหละนะครับ แต่ว่าจะเป็นบวกนะต่อทองคำแล้วก็ราคาน้ำมันดิบเนี่ยก็มีการ forecast ไว้ว่าจะเกิดมีโอกาสนะครับจะแตะ120 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับ แน่นอนก็ต้องดูนะครับปัจจัยไม่ใช่เรื่องของสงครามอย่างเดียวนะครับยังมีเรื่องของ demand การใช้น้ำมันช่วงหน้าหนาวที่จะเร่งตัวขึ้นจากอุปทานที่ยังตึงตัวนะครับแล้วก็เหตุการณ์กลุ่มกบฏฮูตีในเยเมนด้วยซึ่งก็ได้ยิงขีปนาวุธ ไปที่สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นะครับอันนี้มีหลายๆปัจจัยที่เข้ามาหนุนราคาน้ำมันขึ้น นะครับ แน่นอนนะครับก็ เรื่องของน้ำมันเนี่ยไม่ใช่เป็นน้ำมันแค่อย่างเดียวนะครับมีก๊าซธรรมชาติมี นะครับตัวพาราเดียมนะครับนิกเกิลด้วยซึ่งทางยูเครนเนี่ยก็เป็นผู้ผลิตสำคัญ ด้วยเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดข้าวสาลีนะครับ แน่นอนทองคำถูกใช้เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยแล้วก็ประกันความเสี่ยงในเรื่องของถ้าเกิดสงครามขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลกระทบที่เกิด ขึ้น กับทางยุโรปนะครับก็จะเป็นข้อแรกเนี่ยจะเป็นราคาก๊าซธรรมชาติ นะครับแล้วก็ ราคาหุ้นสินค้าอุปโภคคงทนนะครับหรือว่า consumer durable นะครับหุ้นสถาบันการเงินเนี่ย ยังไม่ได้ปรับลงมากจากเหตุการณ์นี้ถ้าเกิดขึ้นเนี่ยน่าจะกระทบเยอะนะครับ แล้วก็ รวมทั้งคาดการณ์การเปลี่ยนแปลงอัตราดอกเบี้ย นโยบายของ ECB ในช่วง1ปีข้างหน้าอาจจะไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ ซึ่งก็สะท้อนว่าตลาดไม่ได้กังวลมากเกี่ยวกับสถานการณ์เงินเฟ้อ จากความขัดแย้งในปัจจุบันเดี๋ยวคงต้อง จับตาผลกระทบนะฮะแล้วก็เรื่องของ credit spread นะครับ อันนี้ผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยนะครับสินค้าที่รัสเซียมีบทบาทเป็นผู้ส่งออกหลักและส่งผลต่อหุ้นไทยเนี่ยแน่นอนเป็นน้ำมันดิบนะครับ 8.4% นะครับ ก็ปตท.สผ. BCP TOP SPRC ปตท.น่าจะได้ประโยชน์ถ้าเกิด การ นับ sanction รัสเซียเกิดขึ้นนะครับส่วน2ก็จะเป็นก๊าซธรรมชาตินะครับก็จะเป็นลบต่อหุ้นกลุ่มผู้ผลิตไฟฟ้านะครับ GPSC B กริมกราฟเนี่ยจะได้รับผลกระทบนะครับถ้าเกิดก๊าซธรรมชาติปรับขึ้นอันนี้ก็จะดูสามารถเลือกที่เป็นหุ้นที่ long เป็นหุ้น short ได้นะครับแล้วก็3เนี่ยนับอลูมิเนียมเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลบต่อหุ้นกลุ่มเครื่องดื่มอย่าง CBG นะครับแล้วก็ถ่านหินได้มีโอกาสปรับขึ้นนะครับก็จะเป็นบวกต่อบ้านปูแล้วก็ลันนาส่วนทองแดงเนี่ยก็จะเป็นลบต่อ KC HANA แล้วก็ Stark นะครับเพราะว่า เป็นกลุ่มที่ ใช้ มี cost นั่นเองมี cost ในการใช้วัตถุดิบพวกนี้ในการผลิตนะครับอันนี้ก็แยกมา เป็นหุ้นรายตัวซึ่งก็มีใน Stock Future ด้วยนะครับสำหรับหุ้นที่จะรับผลกระทบเชิงบวกแล้วก็เชิงลบ ต่อวิกฤตยูเครนในรอบนี้นะครับคงต้องจับตาดูส่วนอัปเดตนิดนึงนะครับ FOMC Minute นะครับคาดปีนี้จะขึ้นดอกเบี้ย7ครั้ง แล้วก็อาจจะมีการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรก นับในเดือนมีนานะครับโอกาสอยู่ที่ 44.3% นะครับลดลงจากวันศุกร์ที่ 93.8% อันนี้ก็ถือว่า ลดลงเยอะเลยนะฮะแล้วก็ทำให้ทองคำเนี่ยฟื้นขึ้นมานะครับส่วนเจ้าใหญ่ๆอย่าง Bank of America เนี่ยก็คาดว่าเฟดเนี่ยจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ย7ครั้ง นะครับครั้งละ 25 basis point นะครับเป็น 2% ส่วน Goldman Sachs เนี่ยคาดเหมือนกันนะครับ เป็น 7 ครั้งนะครับจากเดิม 5 ครั้งอันนี้ก็โอ้โหทำให้ทองคำเนี่ยมันก็ มีโอกาสที่จะปรับขึ้นมานะครับ ส่วน Stock Future นะครับพบ Open Interest เนี่ยตอนนี้ภาพรวมยังไม่มีอะไรน่ากลัว ยังไม่มีฟองสบู่ให้เห็นนะครับ OI ภาพรวมยังลดลงด้วยซ้ำนะครับก็ที่เยอะจะมี True กับกันกุลนะครับกันกุลกับ True เนี่ยเป็นหุ้นที่2ตัวนี้เริ่มชะลอลงทั้งคู่เลยอาจจะต้องระวังนะครับส่วน ตัว CBG เนี่ยคิดเป็น value เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับถ้าหลุด 100 จะเป็นสัญญาณลบนะครับแต่ถ้าไม่หลุดอาจจะมี rebound ต้องระวังนะครับตรงนี้อาจจะต้องจับตา EA กับ K EA เนี่ยทรงยังเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ KTC ก็ยังดูปรับฐานลงไม่ได้เยอะนะครับยังอยู่ในช่วง sideway อยู่นะครับ สรุปกลยุทธ์ประจำสัปดาห์กันนะครับ SET 50เนี่ยก็รอย่อเปิด long นะครับตามลุ้นไปที่ 1,040 แล้วก็ 1,050 แต่ย่อ long นี่ต้องเน้นตั้งรับลึกหน่อยนะครับอย่าเพิ่ง รีบร้อนนะครับอย่าเพิ่งรีบร้อน ยังชอบเป็นฝั่ง long อยู่เดี๋ยวต้องติดตาม fund flow นิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าต่างชาติเนี่ย เริ่ม short เกิน 20,000 สัญญาเมื่อไหร่นะครับ อาจจะต้องปรับสถานะ เป็นกลยุทธ์เป็นฝั่ง short น่าจะได้เปรียบดีกว่านะครับส่วน Stock Future เนี่ยแนะนำ long EGCO นะครับ BJC นะครับแล้วก็ short เนี่ย IVL กับ MTC นะครับเพราะว่าหุ้นแนวโน้มเป็นลงนะฮะสำหรับ2ตัวหลังแล้วก็ USD Future เนี่ยหลุด 32 ก็เปิด short ตามนะครับแต่ถ้าไม่หลุดเนี่ยอาจจะดูจังหวะเด้งช่วงสั้นๆนะครับส่วน Gold Online เนี่ย Future นะครับทะลุ 1,900 เหรียญเนี่ยจะเป็นสัญญาณขาขึ้นรอบใหม่ นะครับอันนี้ก็ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับตัวของ Gold Online Future นะครับ แล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่ทักทายกันเข้ามานะฮะ คุณเย็นจิตนะครับคุณเสนะครับคุณมอนสเตอร์โอ๊กนะครับ ครับเดี๋ยว ขอ เปิดกราฟมาสักครู่นะฮะ ครับเดี๋ยวสักครู่นะฮะกำลังเรียกกราฟมาถ้ามีคำถามส่งเข้ามาได้นะฮะ ว่า มองยังไงบ้างนะครับ นี่ก็เหลือประมาณ8นาทีตลาดหุ้นจะปิดแล้วนะครับก็สำหรับวันนี้คำถามมันจะเป็นตัวเล็กๆนะครับต้องบอกว่าตัวเล็กๆเนี่ยวิ่งกันสลับกันขึ้นมาเหมือนกันหลังจากช่วงที่ตลาดหุ้นมีการพักฐาน ครับ CHG นะฮะ CGH นะครับ มาดูแม่ก่อนแม่นี่ส่งไซด์เวย์ออกข้างนะครับแต่เริ่มหลุดต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย25วันตรงบาท72อาจจะมีการพักฐานอีกระลอกตามมาต้องระวังนะครับบาท65แนวรับถัดไปนะครับ ถ้าดู CGH เนี่ยตัวของ Warrant 3นะครับ แนวโน้มเนี่ย นะฮะปึ๊บ CGH Warrant 3 น่าจะผิดตัวหรือเปล่าครับ เอาเป็นตัวแม่ละกันดูอิงตามลูกได้นะครับก็ยังไงให้น้ำหนักปรับฐานละกันนะครับแล้วก็แนวรับถัดไปเนี่ยอยู่ที่บาท60นะครับอันนี้ก็จะเป็น2ตัวนะครับเดี๋ยวฉายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับทองคำ ก่อนที่จะจากกันวันนี้นะครับ 1,900 เหรียญเนี่ยเป็นจุดที่โอ้โหต้องผ่านให้ได้เลยนะฮะแล้วก็ถ้าผ่านได้เนี่ยก็จะเป็นจุด หักเหเหมือนกันนะฮะเพราะว่า ไฮเดิมของช่วงประมาณกลางปีที่แล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,916 เหรียญนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่มีโอกาสที่จะชูดขึ้นไปทดสอบได้ถ้าสถานการณ์ยูเครนเนี่ยมันบานปลายออกไปนะครับแต่สิ่งที่ต้องจับตาดูหลังจากนี้นะครับหลังจากนี้ก็คือการที่ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเนี่ยคุณมาครงเนี่ยเสนอให้มีการ นะครับพูดคุยเจรจาทางโทรศัพท์ระหว่างประธานาธิบดีไบเดนและก็ปูตินอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหาทาง คลี่คลายครับ ปัญหาความตึงเครียดที่ดูเหมือนจะเริ่มบานปลายนะครับโดย ถือว่า ต้องติดตามเลยนะครับต้องติดตามเลยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถ้าพูดคุยกันเข้าใจนะครับหรือว่าคลี่คลายเป็นทางที่ดีขึ้นเนี่ย ก็จะส่งผลทำให้ ทองคำเนี่ยอาจจะปรับฐานลงมายังไม่ผ่าน 1,900 แต่ว่าถ้าคุยกัน ไม่ชัดเจนนะครับเรายังยืดเยื้อต่อไปรัสเซียยังมีการเสริม ยังมีเสริมกองกำลังทหารเข้ามาเนี่ยแน่นอน น่าจะได้รับ ผลกระทบเชิงบวกต่อทองคำครับทองคำน่าจะวิ่งขึ้นไปทดสอบ 1,916 เหรียญนะครับเป็นด่านต่อไปนั่นเองนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็พบกันใหม่ได้ในการไลฟ์สดวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ